แรงจริงครับสำหรับฟูโซ่ เครื่องยนต์นี่ ของมิตซูนี่ถือว่าเขาเน้นพลังครับผมเน้นพลัง เขาไม่ได้เน้นเรื่อง ว่า จะประหยัดหรือไม่ประหยัดนะครับเขาจะเน้นความแรงนะครับ อยากได้แบบกลางๆก็ต้องเป็นฮีโน่ครับอยากได้เป็นแบบประหยัดก็ต้องเป็นอีซูซูครับ ได้อย่างเสียอย่างครับผมก็เลือกกันเอาครับสำหรับคนที่จะซื้อครับ จะเลือกนะครับ มาแล้วฟูโซ่แซงครับอันนี้จะจะครับผม แซงเห็นเห็นครับ ฟูโซ่แซงฮีโน่ครับ โอ้โห โลต่อโลหนักต่อหนักของแท้ครับพี่น้อง โลต่อโลหนักต่อหนักครับ เฮ้ย ตาหวานในพร้อมครับตาหวาน